ฉันคิดว่าวันนี้มันต้องสนุกมากแน่ๆเร็วเข้าเปิดฝากันวิต้าเธอก่อนเลย โอ้ไม่นะเริ่มได้แย่สุดๆฉันว่ามันเต็มไปด้วยขวากหนาม ฉันต้องกินกระบองเพชรจริงๆเหรอมันน่ากลัวมากๆเลยฉันต้องถูกหนามตำแน่ๆแต่ก็นะทำอะไรไม่ได้แล้วสินะ
Okay.
โอ๊ยเจ็บจังขอหยุดเลยได้ไหม แน่นอนว่าไม่ได้กินเร็วเข้า ฉันว่าฉันมีความคิดดีๆแล้ว ฉันจะทนเจ็บทำไมก็แค่ตัดหนามมันทิ้งและฉันก็มีตัวช่วยด้วยแหละ ทาดา ตอนนี้ฉันก็ไม่ต้องทนหนามอีกต่อไปแล้ว แต่หวังว่าอย่างน้อยกระบองเพชรมันจะอร่อยนะ เป็นไงบ้างเธอกินเร็วมากเลยอย่างกับว่ามันเป็นขนมเนี่ย ไม่ใช่อย่างนั้นสักหน่อยมันชวนอ้วกสุดๆเลย เอ๊ะฉันได้กินแล้ว งั้นก็ถึงตาฉันแล้วสินะหยุดเลยผู้หญิงก่อนสิโดยเฉพาะตอนที่ฉันมีไอศครีมอยู่ตอนนี้ โอ๊ย วิต้าเธอเอาไอศครีมของฉันไปทำไมเอาคืนมานะ ไม่มีทางเห็นไหมว่ามันเป็นทรงกลมนั่นก็หมายความว่าเป็นของฉัน ฉันรู้แล้วว่าต้องทำยังไงหลังจากโดนความร้อนลูกกลมๆก็จะกลายเป็นของเหลว และพอโคนเป็นรูปสี่เหลี่ยมงั้นก็มันก็เป็นของฉัน
Awesome!
นี่มันอร่อยสุดๆเลยฉันต้องเสียใจแน่ๆถ้าปล่อยให้วิต้าได้ไปนี่มันเยี่ยมสุดๆอเล็กซ์ตาเธอเปิดฝาแล้ว
Okay.
ว้าว ว้าวสวยงามสุดๆเลยเป็นแซนด์วิชที่น่ากินมากฉันรอที่จะกินไม่ไหวแล้ว ดีจังที่ฉันไม่ต้องแบ่งให้ใครทั้งนั้นน่ะ ความอร่อยนี่เป็นของฉันคนเดียว ของเธองั้นเหรอแน่ใจฉันมีวิธีที่จะกินแซนด์วิชแล้วล่ะเพราะฉันก็หิวเหมือนกันอเล็กซ์วิต้าเรียกเธอน่ะ ตอนนี้ฉันก็แค่ใช้มีดทำให้แซนด์วิชกลายเป็นสามเหลี่ยมสองอัน โทษทีนะอเล็กซ์แต่ฉันต้องทำมันเข้าใจปะเพราะฉันหิวมากๆเหมือนกัน อ๋ออย่างนั้นเหรอ งั้นมาดูกันว่าเธอจะยังชอบแซนด์วิชอยู่ไหมกับพริกทรงสามเหลี่ยมแบบนี้ ฉันว่ามันจะสนุกสุดๆแน่ๆ อร่อยแย่จังนะอเล็กซ์ที่เธอไม่ได้กินแซนด์วิชน่ะ ไม่นะ มันไม่อร่อยอีกต่อไปแล้วมันต้องมีอะไรแปลกๆสอดไส้อยู่แน่เลยอ๋อนี่มันพริกนี่นาทำไมพริกอยู่ในแซนด์วิชกันช่วยด้วยฉันมีบางอย่างให้ข้างในของเธอติดไฟด้วยละดื่มเซ เอาน้ำมาให้ฉันแล้ว นี่ฉันเพิ่งดื่มมาลงไปเนี่ย อ้ายเผ็ด
Uh-oh.
ว้าวสนุกจัง มาดูกันว่ารอบนี้มีอะไรอยู่ข้างใน วิต้าได้มันฝรั่งทอดกรอบแล้วฉันล่ะ โอ้ฉันหวังว่าฉันจะโชคดีเหมือนกันนะ โอ้ไม่นะ ฉันไม่ใช่หมานะ ที่ต้องกินอาหารหมาน่ะ ฉันไม่อยากกินมันสุดๆเลย แล้วเธอก็ไม่ต้องกิน เพราะฉันจะกินก่อน ฉันอยากกินแตงโมเร็วเท่าที่ทำได้ มันฉ่ำสุดๆเลย เหมาะกับฤดูร้อนสุดๆเลย ฉันรู้แล้วว่าต้องทำยังไงถึงจะได้กินแตงโมบ้าง ด้วยช้อนพิเศษคันนี้ยังไงล่ะ เกซี่ เอาช้อนไปสิ มันจะช่วยให้เธอกินง่ายขึ้นนะ ขอบคุณนะ มันเหมาะมือมากๆเลย
Awesome!
เว้นแต่ตอนนี้แตงโมเป็นของฉันแล้ว เพราะเธอเพิ่งทำมันเป็นทรงกลมยังไงล่ะ คราวหน้าดูให้ดีๆกว่านี้นะ ฉันว่าเรื่องแตงโมครั้งนี้เขาสอนเธออะไรได้เยอะเลย ฉันจะให้เธออีกอัน แล้วไปสิ พลาด เธออยากปาอะไรก็ปา แต่ฉันขอกินแตงโมให้หมดก่อนละกัน เป็นเพราะเธอ ฉันถึงเหลือแตงโมไม่เยอะแล้ว แต่อย่างน้อยฉันก็เหลือให้กินนิดนึง โดยไม่ต้องให้ใครช่วย หมดแล้ว ริต้าตาเธอแล้ว ฉันว่ามันต้องอร่อยมากๆแน่ๆเลย โดยเฉพาะพริงเกิลส์ฉันชอบมันสุดๆเลย ฉันด้วย และฉันขอทำอะไรสนุกๆบ้าง ฉันแค่ต้องการขัดขวางไม่ให้ริต้าได้กินขนมของเธอ ฉันจะตั้งแค่เขย่ามันแรงๆ
Uh-oh.
แปลกจัง ทำไมมันว่างเปล่าอะขนมไปไหนหมด ใจร้ายมากๆ ทำไมเธอถึงมาทำร้ายขนมของฉันแบบนี้ อย่างน้อยในรูปแบบไหนมันก็อร่อย ในทางกลับกันฉันต้องกินอาหารหมา นี่มันน่าขยะแขยงสุดๆเลย แม้แต่กลิ่นของมันก็สุดจะทน ฉันว่าฉันต้องอ้วกแน่ๆ หรือบางทีฉันจะไม่กินมันดีนะ ไม่สิเธอต้องกิน พวกเธอดูสิมันชวนอ้วกขนาดไหน อย่างน้อยฉันก็แค่ต้องชิมมัน อีแย่สุดๆจะอ้วก อาหารหมาก็ต้องกินในจานพิเศษสิ ไม่ต้องขอบคุณนะ ฉันเอามาให้แล้ว ใช่สิขอบคุณ มันยิ่งดูแย่อีกในจานอาหารข้าวหมา และฉันก็ต้องกินด้วยช้อนไม่ได้อีกด้วย เดี๋ยวฉันช่วยเอง อย่าขยับนะ ฉันจะป้อนแล้วนะ เอาไป เธอชอบไหมล่ะ นี่มันแย่ที่สุดเท่าที่ฉันเคยกินในชีวิตเลย เธอคิดว่ามันตลกเหรอ งั้นฉันจะแสดงให้ดูว่าอะไรที่เรียกว่าตลก เธอทำได้ยังไง ตอนนี้พวกเราต้องกินเหมือนหมาแน่ๆเลย สาวๆ พวกเธอคิดว่าครั้งนี้ใครจะโชคดีอะเดี๋ยวเราก็ได้รู้กัน ไม่ใช่ฉัน ฉันคือผู้ชนะ ฉันชอบซูชิโรมากเลย ฉันก็โชคดี ฉันได้ช็อกโกแลต แล้วมันก็อร่อยสุดๆ แล้วมันหาได้ยากในร้านค้าแล้วนะ นี่มันของล้ำค่าสุดๆเลย ฉันรู้ว่าทุกคนต้องอยากกินแน่ๆ แต่ฉันจะไม่แบ่งใครแน่นอน มันอร่อยสุดๆไปเลย ความอร่อยของมันทำให้ฉันอยากกินช็อกโกแลตชิ้นสามเหลี่ยมเล็กๆนี้ให้หมดภายในพริบตาเลย แต่ก่อนที่ฉันทำแบบนั้น ฉันขอใช้วิชาคาราเต้สายดำของฉันก่อนนะ เอาล่ะ และตอนนี้ทุกคนก็ได้รู้ว่าเกซี่มีวิชาต่อสู้เหมือนกัน และตอนนี้ฉันจะแสดงให้พวกเธอดูว่าความสามารถในการลับช็อกโกแลตด้วยปากเป็นยังไง แต่ยังไม่หมดนะ รับแค่หนึ่งชิ้นใครๆก็ทำได้ แต่ถ้าเป็นหลายๆชิ้นหลายยิ่งยากขึ้นไปอีก
Oh no!
และฉันรับไม่ได้สักอันเลย เซ็งสุดๆโอ้ไม่เอานะ
Come on!
ที่สำคัญตอนนี้ฉันก็ได้กินซูชิแล้ว ต้องกินด้วยตะเกียบสิ โอ้ไม่อ่ะ ฉันจะกินด้วยตะเกียบได้ยังไง ถ้าฉันเริ่มเรียนตอนนี้คงไม่ได้กินมันแน่ แต่ใครจะมาหยุดฉันจากการใช้ตะเกียบวิธีอื่นล่ะ อย่างเช่น เอาตะเกียบเสียบซูชิและกินมัน ทั้งเจ๋งทั้งสะดวกแถมมือฉันก็ไม่ต้องเลอะอีกด้วย และเธอจะแบ่งให้เพื่อนๆหน่อยไหม ไม่มีทางสิหรอก แต่ทำไมเธออยากได้ล่ะ เธอมีมะนาวฉ่ำๆรอเธออยู่นะ ฉันนึกออกเลยมันจะเปรี้ยวขนาดไหนอะ เย้ทิ้งดีกว่า ฉันไม่รู้มาก่อนเลยว่ามะนาวมันเด้งกลับมาเหมือนบูมเมอแรงได้ นี่เป็นโชคชะตาของเธอแน่ๆฮ่า
Okay.
อ๋อกฎของ challenge ยังไงล่ะ ใช่แล้วฉันแค่ต้องหาวิธีให้มะนาวมันพอกินได้ก็พอ อ๋อรู้แล้วแหละฉันต้องการที่ปอกเปลือกมัน
Awesome!
โอ้
Uh-oh!
โอ้โอ้ ฮ่าฮ่าโทษที เอาล่ะ มาลองกินดีกว่า อ๋อ ฉันว่ามะนาวทำให้ฉันหน้าหดลงไปนิดนึง ฉันต้องการรดน้ำด่วน
Awesome!
รู้สึกดีขึ้นเยอะเลย ไม่เอาหอมแดงนะ ฉันไม่อยากปากเหม็น
No!
วู้พิซซ่าสามเหลี่ยมชิ้นเบ้อเริ่มเลย เยี่ยม ว้าวและฉันได้ลูกกวาดซ่าป๊อปแป๊ะแสนอร่อย ฉันชอบมัน
What?
ฉันว่าพวกเธอคงไม่ว่าอะไรถ้าฉันเริ่มจัดการหอมแดงนี้ก่อนนะ ฉันอยากรีบจัดการมันเดี๋ยวนี้เลย รสชาติเป็นยังไงบ้าง
Oh no!
หยุดล้อฉันได้แล้ว นี่มันงานช้างเลย เธอก็น่าจะรู้ว่ารสชาติหัวหอมมันเป็นยังไง ถ้าเธอได้กัดมันสักคำเธอคงจะรู้สึก ฉันว่ามีบางอย่างอะไรออกมาจากตัวฉันแล้วล่ะ อีมันสุดๆ ฉันว่าเรารู้แล้วว่าเธอรู้สึกยังไง เดี๋ยวก่อนนะ ดูนี่ก่อนสิ ฉันเพิ่งเห็นไส้กรอกกลมๆบนพิซซ่าของเกซี่ นั่นหมายความว่ามันเป็นของฉัน
What?
ดีจัง อยู่ๆก็มีของอร่อยมาอยู่ตรงหน้า และถ้าตัดอย่างนี้มันจะกลายเป็นสี่เหลี่ยม งั้นฉันก็จะได้กินเหมือนกัน และที่สำคัญมือก็ไม่ต้องเลอะเทอะ เพราะฉันจะต้องกินลูกกวาดต่ออีก
What's the matter with you?
พวกเธอทำได้ไง ไม่ละอายใจกันบ้างเหรอ พิซซ่ามันเป็นของฉันนะ ก็ชิ้นนี้มันเป็นสี่เหลี่ยม แปลว่าเป็นของฉันน่ะ ก็ยังไงล่ะ ฉันเกือบไม่เหลืออะไรแล้ว ยังดีที่พิซซ่าของฉันยังไม่ได้ถูกฉกไปหมด อย่างน้อยก็เหลือให้ฉันได้กินบ้าง
Awesome!
และฉันก็มีลูกกวาดเต็มถุงเลยรอฉันอยู่ ฉันตื่นเต้นสุดๆที่จะกินมัน มันดูน่ามหัศจรรย์มาก ว้าว มันดูเจ๋งมาก แต่ฉันไม่ต้องให้พวกเธอช่วยหรอก ฉันคนเดียวก็กินหมดได้ อร่อยสุดๆ ฉันต้องการมากกว่านี้ อเล็กซ์จอมตะกาเอาลูกกวาดใส่บนหัวเธอด้วยสิ โอ้นี่สิดีขึ้นเยอะเลย เธอน่าจะรู้วิธีแบ่งปันกับเพื่อนบ้างนะ ว้าว อินิดซื้อรถใหม่ให้ตัวเองด้วยละ มันดูเท่มากเลย และนี่คือรถใหม่ของเวนส์เดย์งั้นเหรอ เจ๋งมากเหมือนกัน นี่เธอมีรถใหม่ของฉันเลยอะ ไม่ เธอซื้อมาเหมือนของฉันต่างหากละ สาวๆอย่าเพิ่งทะเลาะกันนะ รถของพวกเธอดูดีมากเลยนะ ทำไมต้องสู้กันว่าใครซื้อก่อนล่ะ โอ้ ดูเหมือนว่า challenge กำลังเริ่มขึ้นแล้วล่ะ ลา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 พัสดุสีเหลืองของฉันมาส่งแล้ว เธอกำลังทำอะไรนะกำลังตกแต่งรถงั้นเหรอ ใช่แล้วล่ะ ฉันกำลังจะมีรถยูนิคอร์นสีรุ้ง เพื่อที่จะทำแบบนั้น ฉันเพียงแค่ต้องใช้พรมสีรุ้งที่อ่อนนุ่มแบบนี้ สิ่งที่สำคัญคือต้องปูพรมให้ทั่วทั้งคัน แบบนี้เลย เพราะฉันไม่อยากให้รถของฉันเหมือนของเวนสเดย์นะ อย่าลืมกับล้อสีรุ้งด้วยนะ เอาล่ะ ใส่เข่าด้วย โอ้โห อินิดรถของเธอดูน่ารักและยอดเยี่ยมมากเลยล่ะ เวนสเดย์เธอคิดว่าไงล่ะ ฉันคิดยังไงงั้นเหรอ ฉันไม่อยากแสดงความคิดเห็นกับสีฟรุ้งฟริ้งแบบนั้นหรอก แต่ฉันมีไอเดียแล้วล่ะ ฉันแต่งรถในสไตล์ของฉันเอง ฉันแค่ต้องการสั่งซื้อทุกสิ่งที่ฉันต้องการ แบบนี้ก็เรียบร้อย โอ้ มีคนมาส่งแล้วล่ะ ทำไมเขาก็น่าซีดแบบนั้นล่ะ เขาเป็นอะไรไปไหม ใช่ นี่คือเควนติน เขาทำงานอยู่กับเขาแดคูล่านะ ขอบคุณนะเควนติน เอาล่ะ มีอะไรบ้างนะ สเปรย์สีดำ คือตัวเลือกที่ดีในการพ่นสีรถให้เราเป็นสีดำที่ฉันชอบ ทั้งรวดเร็วและก็สวยงาม คอยดูนะ สีขาวมันแย่มาก พร้อมแล้วล่ะ แน่นอนเราต้องการอุปกรณ์เสริมด้วย ฉันอยากได้รถแวมไพร์นะ สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือฟันและก็เขี้ยว รถของฉันดูน่ากลัวมาก แทบลืมหายใจเลย เห็นไหมล่ะ โอ้นี่มันอะไรกันเนี่ย รถแบบใหม่ของเวนสเดย์งั้นเหรอ โอ้ มันดูน่ากลัวมากเลยล่ะ เอ๊ะนี่เธอสั่งอะไรมาอีกแล้วเหรอ ใช่ มันยังขาดอะไรไปอีกนิดหน่อยนะ ของเล่น2-3ชิ้นสำหรับตกแต่งภายในรถ ไม่อย่างนั้นข้างในรถมันจะดูน่าเบื่อไป วางพรมสีรุ้งบนที่นั่งด้วย แม่จ๋าดูสิมันน่ารักมากเลย สดใสมากด้วยเบาะหลังด้วยนะ เพราะว่าฉันมีเพื่อนมากมายที่ชอบนั่งด้านหลังนะ ฉันคิดว่าพวกเขาจะชอบมัน แล้วก็อย่าลืมกำกับที่หุ้มพวงมาลัยด้วย รถทั้งคันของฉันต้องนุ่มนิ่ม พรมสีรุ้งไม่เท่าไหร่ก็ไม่พอ ผมให้หมดเลย แล้วก็ตุ๊กตาด้วยฮอกกี้วอกกี้ที่ฉันชอบ ตกแต่งด้วยยูนิคอร์นแล้วก็ตุ๊กตาให้มากขึ้น น่ารักมากเลย เหลือแค่อีกนิดหน่อยรถของฉันก็จะพร้อมแล้วล่ะ ว้าว อินิดภายในของเธอดูดีมากเลย ฉันจะปล่อยไว้แบบนี้ไม่ได้ ฉันต้องตกแต่งภายในเหมือนกันนะ แต่จะเจ๋งมากกว่าฝั่งนั้นล่ะ ฉันจะเพิ่มพรมสีดำสำหรับที่นั่ง ใส่แผ่นรองสีดำลงไปด้วย แล้วก็ฮักกี้วอกกี้ที่ฉันชอบ ที่มันเพิ่งไหม้ไปแล้วเป็นสีดำนะ อย่าลืมกับที่หุ้มพวงมาลัยด้วยนะ ฉันนึกภาพออกแล้วว่าฉันจะขับรถบนถนนยังไงเนี่ย ตรงนี้เราจะติดค้างคาวแล้วก็ใยแมงมุมอีก2-3ตัว ส่วนตรงนี้ฉันจะแขวนเพื่อนของฉัน เขาชื่อแจ็คนะ เขาตลกมากเลยล่ะ มันคือของขวัญจากพ่อแม่นะ กะโหลกแล้วก็แมงมุมด้วย อะไรจะดีไปกว่านี้ล่ะ พร้อมแล้ว เป็นไงล่ะ สวยมากเลยใช่ไหม เวนสเดย์น่าขนลุกมากเลยล่ะ แต่ว่า เธอยังมีเพื่อนอีกคนด้วยงั้นเหรอ ใช่ เขาชื่อบ๊อบนะ โอ้ นี่อะไรกันเนี่ย เพื่อนของฉันเองสวัสดีสิ อะไรน่าสยองขวัญ นี่มันฮาโลวีนเหรอ เวนสเดย์เธอกำลังทำอะไรนะ ติง เอาไขควงมาให้ฉัน เร็วเข้า อย่าขี้เกียจนะ เอาเร็วเข้า ขอบใจนะ เวนสเดย์เธอกำลังทำอะไรนะ บอกเราหน่อยได้ไหม โอ้ อินิดสวัสดีเป็นไงบ้าง ดูเหมือนว่าเวนสเดย์กำลังทำอะไรสักอย่างละ แต่เราไม่รู้คืออะไรนะ ใช่ เดี๋ยวฉันจะบอกทุกอย่างเอง ตอนนี้ ติง เอาไขควงมาด้วย เน่ แล้วติงไปไหนอะฉันจะไปหาเธอให้เจอเดี๋ยวนี้เลย อยู่ไหนนะ ฉันต้องการความช่วยเหลือจากเธอ เธอก็หายไป เธออยู่ที่ไหน ออกไปเล่นที่ไหน ฉันจะไม่ด่าเธอแล้วนะ ฉันแค่โกรธนิดหน่อยนะ ออกมานะ เขาไม่อยู่สักที่เลย หรือเขาตกนรกไปแล้วล่ะ ติง เธออยู่ที่ไหนกันแน่เนี่ย โอ้ แล้วคิวยาเหยียดกันถนนนี่คืออะไรล่ะ แปลกจังเลย พวกเขากำลังรออะไรกันอยู่นะ เอเน็ตเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ไงเวนสเดย์ฉันแล้วก็ติงเปิดร้านเสริมสวยในนี้นะ เธอคิดว่าไง เธอทำอะไรนะ ติง เธอนี่มันน่าสิ้นหวังจริงๆ เอาล่ะ ฉันไม่ได้ตัดกุหลาบของฉันมานานแล้ว ฉันคิดว่านี่คือเวลาที่เหมาะสมมากแล้วล่ะ ในตอนที่ฉันมีเวลาว่างนะ ดอกกุหลาบของฉันมันหอมมากเลยนะ ใช่แล้วแบบนี้แหละ ตอนนี้ก็กระต่ายแสนน่ารักของฉัน โอ๊ย เวนส์เดย์เธอมาทำอะไรตรงนี้เนี่ย ดูสิกระต่ายของฉันน่ารักมากเลย สวยนะ แต่ว่ามันขาวเกินไปนะ เฮ้ยมาดูดีกว่าว่าฉันมีอะไรบ้าง แน่นอน ไปดีกว่า เย้ปาร์ตี้ที่ลอสเวนเดย์ แล้วเธอมีอะไรบ้างล่ะ หยุดก่อนนะ ก่อนอื่นเธอต้องปิดตาก่อน ไม่มีปัญหา ฉันมีผ้าพันคอสีรุ้งสำหรับโอกาสแบบนี้แหละ ฉันชอบเซอร์ไพรส์ที่สุดเลย โอ้อีนิดฉันว่าเธอต้องไม่ชอบเซอร์ไพรส์นี้แน่ๆเลย ทุกอย่างดูน่ากลัว และก็น่าขยะแขยงมากเลยล่ะ โอ้ลืมไปเลย มันคือรถของเวนส์เดย์นี่ ไม่เหนือความคาดหมายเลยนั่นเนี่ยอีนิดอดทนไว้นะ มันน่ากลัวมาก ฉันหวังว่ามันจะไม่ใช่งูนะ หรืออาจจะเป็นหนูล่ะ เธอชอบมันหรือเปล่าล่ะ โอ้ อะไรกันเนี่ย อะไรนุ่มๆ น่าสนใจจังเลย เวนส์เดย์ฉันชอบเซอร์ไพรส์มากๆ อย่าเพิ่งเฉลยนะ รอก่อน โอ้ ฉันจับอะไรนุ่มๆได้อีกแล้วล่ะ ฉันว่ามันคือของเล่นละมั้ง ใช่ไหม โอ้ไม่นะ มันคืองู แต่มันมาจากไหนเนี่ย จริงด้วยเวนส์เดย์ ใช่แล้วเวนส์เดย์มันตลกมากเลยล่ะ โอ้เย่เวนส์เดย์กำลังเล่นเชลโลของเธอล่ะ อยากฟังมานานแล้วนั่นเนี่ย ความสยองขวัญเนี่ยคืออะไรกำลังไหลเข้าหูฉันแล้ว ปิดเดี๋ยวนี้นะ มีแต่อินิดเท่านั้นที่สามารถฟังเพลงแบบนี้ได้ มันคือศัตรูตัวฉกาจของฉันเลย ดีนะที่ฉันซื้อลำโพงใหม่ใส่ท้ายรถมาด้วยเหมือนกัน บ๊อบมาแสดงให้เธอเห็นดีกว่าว่าดนตรีที่แท้จริงเป็นยังไง โอ้ว้าว มันคือการต่อสู้ทางดนตรีงั้นเหรอ เจ๋งจังเลยล่ะ มาดูกันว่าอินิดจะทำยังไง อะไรนะ ฉันนึกว่าแมวตะโกนใต้หน้าต่างซะอีกนะเนี่ย มันคือเวนส์เดย์กับเชลโลของเธอ เวนส์เดย์เธอทำให้เพื่อนของฉันกลัวนะ มันคืออะไรกันอีกอะติงกำลังทำเพลงงั้นเหรอ ฉันเคยจะสอนซิมโฟนีคลาสสิกให้เธอนะ ทำไมทำแบบนี้ล่ะ ฉันว่ามันเพราะมากนะ ฉันอยากเต้นเลยล่ะ เร็วเข้าเร็วเข้าเวนส์เดย์โอ้ก็ได้ ฉันยอมรับว่าเธอมีรสนิยมทางดนตรีเหมือนกันนะเนี่ย มีค่าให้เต้นเลยนะ สาวๆเจ๋งจังเลยพวกเธอมีบางสิ่งที่ชอบเหมือนกันด้วย ดนตรีนำทุกคนมารวมกันได้ ติงเธออัจฉริยะมากเลย ร่าทำไมฉันถึงโชคร้ายจัง ฉันได้พิซซ่าแค่ชิ้นเดียวเอง เพราะว่าที่เหลืออยู่กับฉันยังไงล่ะ ไม่จริง ฉันต่างหากที่ได้พิซซ่าทั้งหมด มาเป็นตึกเลย เอาให้ตาย เธอได้พิซซ่าเป็นตึกเลย ส่วนฉันได้แค่ชิ้นเดียวนี่นะ นี่มันไม่ยุติธรรม หยุดบ่นได้แล้วเธอควรจะเริ่มกินสักที ฉันหวังว่าอย่างน้อยพิซซ่าของฉันมันก็อร่อยนะ มันดูน่ากินกว่าของทุกคนเลย อร่อย และชีสจัดเต็มเลย ฉันชอบชีสมากๆเลย
Cool!
นี่ ฉันไม่ใช่ถุงขยะให้เธอทิ้งของเหลือนะ ฉันเหมือนขยะเหรอ เอานี่ไป ทำไมเธอถึงโมโหล่ะ ฉันไม่ได้ตั้งใจสักหน่อย ฉันก็อยากกินพิซซ่าแล้ว แต่ขอบของมันก็ทำให้ฉันน้ำลายไหลแล้ว ฉันนึกวิธีดีๆที่ทำให้ฉันกินได้อย่างเร็วและสะดวก แถมมือก็ยังไม่เลอะด้วย ว้าว
Awesome!
ว้าว ฉันไม่คิดว่ามีใครกินแบบนี้ได้เลย เธอทำได้ยังไงกัน เพราะพิซซ่ามันอร่อยมากๆ ให้ฉันกินมากกว่านี้ก็ได้ อ้าวมันเกิดอะไรขึ้นกับฉันเนี่ย ฉันไม่คิดว่าเธอจะกินพิซซ่าได้อีกแล้วนะ แต่เรายังกินได้อยู่ ฉันต้องทำให้กลับไปเป็นปกติแล้ว โอ้ฉันทำได้แล้ว แล้วพิซซ่าของฉันหายไปไหนไง จริงเหรอ ใครขโมยนะ ช่างกล้า พวกหัวขโมย เธอทำได้ยังไงกัน ฉันไม่เสียใจสักนิด เพราะในหัวฉันตอนนี้กำลังคิดว่าจะกินพิซซ่ากองโตอย่างนี้ยังไงดี ก็นะ พิซซ่าที่น่ากินของฉัน ถึงเวลากินแกแล้ว บางทีเธอก็ไม่น่าเริ่มกินจากฐานของมันนะ ไม่เอานะ จะเกิดอะไรขึ้นได้อีกล่ะ นี่อย่างนี้ไง เธอบอกเธอแล้ว ใช่ นี่มันตึกพิซซ่าถล่มของจริงเลย ทำไมฉันถึงถูกลงโทษแบบนี้ ฉันเกลียดกระเทียมสุดๆเลย และใครชอบมันกัน พวกเธอก็แค่โชคไม่ดี เพราะฉันได้แค่อันเดียวเอง ทำไมเธอยังหัวเราะอยู่ได้ล่ะ นี่มันหมายความว่าเธอได้กินเป็นคนแรกนะ ง่ายจะตาย ฉันไม่ขี้ขลาดอยู่แล้ว เพราะฉันจัดการมันได้สบายๆตราบใดเท่าที่ฉันไม่อ้วกนะ What? ฉันคิดว่าฉันประเมินมันต่ำเกินไป ฉันกินไม่ไหวแล้ว พอกันที
No.
ยังไงดีล่ะ เธอต้องกินมันให้หมดนะ และฉันก็มีรางวัลพิเศษให้เธอด้วยที่บดกระเทียม เธอสามารถใส่กระเทียมทั้งหมดลงไปและบดมันเข้าปากเธอได้เลย ฉันไม่อยากกิน ฉันไม่อยากกิน ฉันจะอ้วก นี่ไม่ใช่คำขอร้องนะ อ้าปากกว้างๆใจร้ายสุดๆเลย มันเหมือนมีแมวอยู่ในปากของฉัน เข้าใจใช่ไหมว่าฉันหมายความว่ายังไง เอากลิ่นอะไรกันเนี่ย เหม็นสุดๆ นี่มันแย่มากเลย ยังดีนะที่ฉันพกหมากฝรั่งไว้เสมอสำหรับสถานการณ์แบบนี้ ขอบคุณมากนะ ตอนนี้เธอก็ไม่ต้องทนดมมันและฉันก็ไม่ต้องทรมานอีกแล้ว อเล็กซ์ถึงตาเธอกินแล้ว ทำไมฉันต้องกินมัน ดูสิทำเป็นไส้เท่กว่าเยอะเลย หยุดเล่นได้แล้ว ยังไงเธอก็ต้องกินมันนะ
Okay.
ก็ได้ แต่ฉันขอเอาเปลือกมันออกก่อนนะ และฉันก็มีโหลขนาดใหญ่สำหรับงานนี้แล้ว ตอนนี้ก็เหลือแต่ตัวกระเทียมและฉันจะกินมันแล้ว ว้าว ฉันไม่เคยกินอะไรน่าสะอิดสะเอียนแบบนี้มาก่อนในชีวิตของฉันเลย แล้วตอนนี้ฉันว่าลมหายใจของเธอมันเหม็นขนาดไหน แต่แค่ที่หนีบผ้าธรรมดาธรรมดาอาจจะช่วยเธอจากกลิ่นเหม็นแบบนี้ได้ แต่ถ้ายังไม่พอก็ฉีดสเปรย์ปรับอากาศเพิ่มไปด้วย ให้ทั่วเลย แต่ฉันว่าฉีดสเปรย์ปรับอากาศยังไม่พอ แต่เราต้องฉีดไปที่แหล่งกำเนิดกลิ่นเหม็นเน่าด้วย มันได้ผล แต่อย่าหาทำที่บ้านนะ เพราะสเปรย์ปรับอากาศคนอันตรายเลยทีเดียว ปากฉันไม่เหม็นอีกต่อไปแล้ว จูลี่เธอรออะไรอยู่ล่ะ เร็วเข้ารีบกินกระเทียมได้แล้ว ฉันเกลียดมันตั้งแต่เด็กๆแล้ว พวกเธอเห็นหน้าฉันเป็นสีเขียวช่วยฉันด้วยนะ ฉันขอร้องละ น่าเสียเสียสุดๆเลย ทำไมเธอถึงรีบร้อนขนาดนั้นล่ะ เธอไม่ต้องรีบไปไหนนะ แบบนี้แหละทำให้ฉันกินมันได้เร็วๆ ว้าวกล้าหาญจริงๆ และก็เร็วมากด้วย จูลี่เธอทำได้ดีมาก หมดแล้วไม่เอาอีกแล้วนะกระเทียมอ่ะ กลิ่นแรงสุดๆ จูลี่โทษทีแต่เราต้องกักตัวเธอก่อนนะ นี่อะไรกัน ฉันหายใจไม่ออก ฉันว่าฉันจะเป็นลมแล้วล่ะ มันได้ผล ในที่สุดห้องของเราไม่มีกลิ่นเหม็นแล้ว และฉันรู้สึกดีขึ้นเยอะเลย เย้ โห พวกเธอ ฉันไม่มีโชคกับทิกแท็กเลย แต่ฉันโชคดีนะ ฉันได้เต็มกล่องเลย ดูก่อนว่าใครต่างหากที่โชคดี ใช่ ในที่สุดฉันก็ได้ของอร่อยจัดเต็มสักที มิล่า เธอได้น้อยที่สุด เธอก็เริ่มก่อนเลย ฉันไม่มีปัญหากับลูกอมหนึ่งอันอยู่แล้ว มันดีนะ แต่น้อยเกินไป อเล็กซ์ตาเธอแล้ว ในที่สุดฉันก็ได้กินให้เต็มเอิ่มไปเลย เกิดอะไรขึ้นเนี่ย ทำไมไม่มีอะไรออกมาเลย แล้วลูกอมของฉันหายไปไหน ฮ่าฮ่าอเล็กซ์ลูกอมของเธอหกเต็มไปหมดเลย นึกออกแล้ว พวกเธอมีทิกแท็กเต็มโต๊ะไปหมดเลย ฉันคิดว่าฉันกินมันได้ง่ายๆได้หลอดนี้แหละ เรียบร้อย จูลี่เธอเป็นคนเดียวที่เหลือแล้วนะ ฉันไม่ได้มีแค่กล่องใหญ่นะ แต่ฉันมีกล่องที่เต็มไปด้วยหลากหลายรสเลย มันมีพอสำหรับทุกคนเลย อย่าแตะต้องนะ ทั้งหมดเป็นของฉัน ฉันชอบทิกแท็กที่สุดเลย ฉันจะกินให้หมดอย่างรวดเร็ว ถามจริง เธอไม่แม้แต่จะแบ่งพวกเราเลยเหรอ
Awesome!
ไม่เป็นไรหรอก ฉันรู้ว่าต้องขโมยยังไง ทาดา และลูกกวาดก็เป็นของเรา หยุดอยู่ตรงนั้นเลยนะ เธอไม่อายบ้างเหรอที่ขโมยของฉัน ไม่มีหลักฐานสักหน่อย เธอพิสูจน์ได้ไหมล่ะ
All right, all right.
ฉันจะสอนบทเรียนให้พวกเธอเอง เอาความแค้นของจูลี่ไป ยกมือขึ้นและเอานี่ไปเลย เป็นยังไงบ้างล่ะ ถ้าขโมยขนมของฉันก็จะเจอแบบนี้แหละ มิลา มันมีลูกกวาดเต็มไปหมดเลย แล้วเข้ารีบกินพวกมันกัน แน่นอนอยู่แล้ว โอ้ให้ตาย ฉันไม่เหลือพริกเทคไว้ให้กินเลย ฉันเพิ่งใช้มันเป็นกระสุนไปหมดแล้ว แต่เธอก็ได้แบ่งมันกับเพื่อนๆนะ <laughs>